สวัสดีค่ะพ้อกับนิดคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะมื้อนี้นิดก็สิพาย่างไปส่งคานิโรงเรียนแล้วก็สิแวะไปที่ทำงานนำกัน อันนี้ก็สิเป็นถนนที่เฮาย่างไปทุกมื้อสิผ่านทางรถไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องพาคานิแวะเบิ่งทุกมื้อเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มักเบิ่งรถไฟแฮงเบิ่งได้ทุกมื้อบ่เคยเบื่อ คนปกติใช้เวลาสิบนาทีย่างกับคานินี่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเด้อค่ะ ฮอดแล้วนะคะบ้านพี่เลี้ยงของคานิ แต่ว่านิดก็จะพยายามเอิ้นให้เขาชินล่ะค่ะ บอกว่าไปโรงเรียนไปโรงเรียนเนาะ มาฮอดแล้วพอส่งเสร็จก็ย่างไปเฮ็ดงานต่อ เหลือเวลาก่อนเข้างานนิดก็สิแวะไปหาแนวกินก่อนนะคะ อันนี้เอาไปกินตอนพักเที่ยง แวะไปเบิ่งข้าวสารเบิ่งดูเอาบ่มีจักถุงข้าวสารเบิด ย่างไปเรื่อยๆก็สิฮอดหน้าที่ทำงานของนิดเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารที่อยู่ใจกลางเมืองที่นิดอยู่ค่ะ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งแต่ทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ่ายทางในบ่ได้เพราะว่าแขกหลาย แล้วทางเขาพนักงานก็อยู่ด้านหลังเนาะ เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจักหน่อยสู้ๆว่าซั่นพอเลิกงาน นี่ล่ะเขาว่าเมื่อเราสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ เอ้าเลิกงานเราให้รางวัลเจ้าของแหน่ แวะไปกินไอติมก่อนไปหาลูก ร้านไอติมอยู่เยอรมันนี่นะคะ ส่วนใหญ่เจ้าของสิเป็นคนอิตาลี คนอิตาลีนี่เฮ็ดไอติมแซ่บอีหลี คนขายก็อารมณ์ดีดีอยากเข้ากล้องนำเฮา มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะยี่สิบแปด องศากำลังร้อนๆดีๆก็กินไอติมจักหน่อย อันที่จริงก็อยากลดน้ำหนักอยู่ดอก นี่มาหับคานี่แล้ว เอ้า คือเป็นสภาพนี้ ตอนมาคือว่าเป็นจั่งซี้ โอ้ย กางเกงเปื้อนเบิด เพิ่นไปเล่นขี้ดินทรายไปเล่นน้ำมาว่าซั่นพี่เลี้ยงว่า เบิ่งรองเท้าแหน่โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะ กว่าสิฮอดบ้านได้ก็แวะนั่นแวะนี่เว้ากับดอกไม้เว้ากับนั่นกับนี่ไป ย่างธรรมดาก็บ่ได้ต้องปีนคือลิงคือค่างโอ้ยเนาะ ลูกฉัน พู้นน่ะ ชั่วโมงหนึ่งนี่สิฮอดบ้านบ่ ฟ้าวๆแหน่ลูกเอ้ยแม่เมื่อย พอฮอดบ้านแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดรกต่อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอแค่นี้ล่ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย